หนูดีมันด้วยจ้า
อุ้ยวันนี้เด็กๆต้องดีใจแน่เลย เราไปซื้อนี่เลย เสื้อทีวีแมนกับสกิปปี้โอ้โหขุนเขากับน้องไนล์ต้องชอบแน่เลย เอ้า นั่นไง เด็กๆอยู่นั่นพอดีเลย เอาไปให้ดีกว่า
มันขนมอะไรอ่ะมันอร่อยจังเลย นี่น้องไนล์ดูสิ ขนมมันฝรั่งทอดกรอบอร่อยมากเลย ใช่แล้วพี่ดี
อุ้ยเด็กๆทำอะไรกันอยู
ข่ นมแม่ครับมามี
อุ้ย กินขนมน่าอร่อยจังเลยแต่ว่ามามีมีอะไรเซอร์ไพรส์นะนี่ขุนเขาอยากได้ชุดสกิบิดี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เลยชุดสกิบิดี้กับทีวีแมน
ว้าว
อุ้ยชอบใช่ไหมล่ะขุนเขาดูสิพอดีกับขุนเขาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยสวยจังเลยแล้วของหนูมีไหมอะครับ
อุ้ยของน้องไนล์ก็ต้องมีสิลูก
โอ้
นี่เลยทีวีแมนสกิปปี้จุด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 ฮิปฮิปโอ้โหหล่อไหมครับ
หล่อมากเลยครับ
โอ้ยนี่มันมีไปตามหาซื้อมาให้นะเนี่ยรู้ว่าพวกหนูอ่ะชอบ
โอ้ มามีคะแล้วของหนูล่ะคะ
อุ้ยของพี่ดีก็ต้องมีสิลูก นี่เลยนี่ของพี่ดี สวยน่ารักมากเลยนี่สีม่วงด้วย
มามีคะทำไมมันไม่เป็นสกิมมี่แบบของน้องล่ะคะ
อุ้ยพี่ดีสกิบิดี้กับทีวีแมนอ่ะเขามีแต่เด็กผู้ชายเนี่ยมันมีแต่ของผู้ชายของผู้หญิงก็ต้องเป็นแบบนี้สิคูโรมิดูดิวดูดู
มามีคะหนูไม่อยากได้แบบนี้ค่ะหนูอยากได้แบบของน้อง ป้าของเขาอย่าไปยองชุดกันเถอะ เย้เย้เย้
อ่ะไปลองชุดกันเด็กๆโอ้โหดีใจใหญ่เลย อ่ะพี่ดีจะเอาชุดไปลองไหมลูก
มามีหนูอยากได้แบบสกิมบิดี้เหมือนของน้องมามีพาหนูไปซื้อใหม่หน่อยนะ นะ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 
โอ้ยพี่ดีของมันซื้อมาแล้วลูกและช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยดีใส่ไปก่อนเนี่ยมันมีซื้อมาแล้วแล้วซื้อมาตั้งหลายตัวนะเนี่ย2-3 ตัวนะพี่ดีใส่ไปก่อนเถอะพี่ดี
แต่หนูไม่ชอบแบบนี้อะมามี หนูอยากได้แบบของน้อง
เฮ้ยไงนี่พี่ดีนี่ทำไมพูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้นะพี่ดี ไม่เอามันมีซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วดีก็ต้องใส่แบบนี้แหละ
มามีเนี่ย
อะไรของเขานี่พี่ดีอุตส่าห์ซื้อเสื้อมาให้ก็ยังไม่ชอบอีกจะไปใส่อะไรสกิบิดงบิดี้นั่นมันของผู้ชาย
โอ้โหของเขาทำไมอยู่อย่างนี้เนี่ย โอ้โหพี่นายต้องเยอะมากเลย แน่นอนของเขา พี่นึกกันเลย สนุกสนุกออกแล้วเราไป โชว์เสื้อพี่ให้พี่ดีดูดีกว่าโอ้จริงด้วยพี่นายหน้าตาดีนะ ถ้างั้นเราไปกันเถอะคุณเขา พี่ดีดู เสื้อหนูสิสวยไหมสวยไหม นี่นะพี่ดี พี่ดีมันแม่แบบนี้ น้อยมากวนพี่อีกแล้วใช่ไหม ให้คุณเขาพี่ไม่มีแน่เลยเบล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  ฮ่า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  ฮ่า แบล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 เฮ้ย น้องนิสัยไม่ดี มามีไม่รักเราแล้วน้องก็แกล้งเรา บ้านนี้ไม่มีใครรักเราแล้ว
โอ้ยพี่ดีพี่ดีทำไมมานั่งร้องไห้อยู่นี้ล่ะลูก
มามีก็ไม่รักหนูน้องนายก็แกล้งหนูค่ะ
โอ้ยพี่ดีทำไมหม่ามีจะไม่รักหนูล่ะลูกเสื้อผ้าหม่ามีก็ซื้อมาให้ทั้งน้องแล้วก็ทั้งหนูเลยหม่ามีไม่รู้ว่าหนูอยากได้ชุดทีวีแมนกับสกิบิดี้ไง เดี๋ยววันหลังอะถ้าหม่ามีเห็นน่ะเดี๋ยวหม่ามีซื้อมาให้นะ
ก็ได้ค่ะมามี
เฮ้ยพี่ดี เดี๋ยววันหลังมามีซื้อมาให้นะ อ๋อน้องไนล์วันนี้น้องไนล์ก็ทำกิริยามารยาทไม่ดีนะลูกน้องไนล์ไปแลบลิ้นปิ้นตาใส่พี่ดีแบบนั้นไม่ได้แล้วก็ไปอวดชุดทีวีแมนสกิบิดี้อย่างนี้ไม่ได้นะลูกน้องไนล์ต้องขอโทษพี่ดีนะครับ
โอเคครับ ขอโทษนะคะพี่ดี ที่หนู เย็นใส่พี่ดีครับขอโทษนะครับหม่ามีค่ะ หนูลองคิดดูแล้วว่าหนูเป็นผู้หญิงหนูก็ไม่ควรใส่ชุดสกิมิดี้หรอกค่ะหม่ามีซื้อให้น้องไนล์ใส่สกิมิดี้ก็ดีแล้วชุดที่หม่ามีซื้อให้หนูก็สวยแล้วค่ะ
สรุปหนูก็ชอบชุดที่แบบมีซื้อให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ้ยเห็นไหมแบบนี้รู้ใจหนูหรือเปล่าใช่ไหมรู้ใจจริงๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะคะเป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
ก็ต้องรักกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย